สบายดีพี่น้อง
สบายดี สบายดีพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับ
ช่องโจโจ้
ซ่องบ่าวโจโจ้เส้นเก่าเส้นเคยเนาะมื้อนี้
สีออก
สิออกล่า
ล่ายัง
ปลาก่อนเนาะ
นึกว่าสิไปละ
ต่อด้วยใส่กับหนู
ล่าหนูต่อ
โดย
ตอนกลางคืนเนี่ยไปล่าอีหนู
ตอนกลางคืนเขาว่าใส่แล้ว
ไปล่าอีหนูเห็นไหม
มื้อนี้เราก็จะไปกับบ่าวแม็กบ่าวโอมแล้วก็บ่าวบิ๊ก
เก่งกันเก่งสายโสดพี่น้องนะ
ตอนนี้ซุมเฮาก็ได้เตรียมเครื่องเตรียมของเรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อสิออกเดินทางเพราะว่าเฮายังสิไป ไกลอยู่เนาะ เพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลา นำบ่าวโจ้ไปเลยเนาะ เข้าแม็กล่มเหมือนคักเบิ่งเลยหนทาง ก็บ่ดีเลยพี่น้องเอ้ย สิรอดบ่รอด <laughs> คิดลุยๆเสียงๆเบิ่งช่องบ่าวโจ้เด้อ โอ้หนทาง <laughs> ตากล้องเขาเริ่มสั่นแล้วเบิ่งกันแล้ว
เออทางหน้าเลยมีการจอด
โอ้ทางหน้าค่าล่ะ พูนเบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาหนทาง ลุยคักเป็นหยัง มือบ่นิ่งก็อย่าว่ากันเด้อเนาะภาพบ่นิ่งก็เพราะหนทางมันบ่ดี ทางนี้ก็เริ่มแล้วให้บ่าวแม็กลงก่อน <laughs> บ่ให้บ่าวแม็ก
อืมทางหน้าย่างไปก่อนล่ะ
ฮอดแล้วเนาะฮอดแล้ว โอ้ทางโคตรพอดีเลยเนาะ ตอนนี้เราก็มาฮอดที่พักเป็นที่เรียบร้อย มื้อแลงเราสิได้นอนอยู่นี่แล้วเนาะท่านผู้ชมเอ้ยท่าน ผู้ชมเอ้ยเราสิได้นอนอยู่นี่แล้วมื้อแลง
เรื่องนี้แหละ ไปหากัน
มืดแล้วกล้องเราก็ได้เพราะว่าโทรศัพท์เรามันบ่ดี
โอ้ยตัวนะ ที่กับคอยที่คอยชมไปหันแหละ
แล้วกูได้นะ แล้ว
นี่ก็ปลาของเฒ่าแม่ไปหามาปลาถูกปลาคอใหญ่ ตัวละโลบ่ยักนี่
จักแหละ
ฮอดบ่จักบ่ฮอดเบิ่ง นี่ก็ปลาหยังปลาเค็ง ไผก็เมื่อยเนาะมาฮอดทางมันบ่ดี
เมื่อย
เมื่อยบ่บ่าวโอม
เมื่อยเมื่อย
เมื่อยบ่บ่าวแม็กตากล้องเฮาก็
บาบิ๊กบ่เมื่อยเด้อ
บ่เมื่อยนะบ่ได้ขับรถ
เมื่อย บ่ได้ขับรถ <laughs> บ่ได้ขับรถแต่ลงละแต่ได้ลงย่างเนาะ
เนี่ย หมอนี่เมื่อยนะหมอนี่
เพราะทางมันบ่ดีได้ลงย่างไอ้ตากล้องเฮา
ค่าเนาะ
บ่าวบิ๊กนี่ไปลุบๆ
บ่เมื่อยเนาะพี่น้องบ่อยากเมื่อยปานใด
ไปลุบๆได้บ่าวบิ๊กนี่สายลุยอยู่แล้ว
ไปลุยเนาะก็ไปได้ทุกที่เนาะคันมีแนวอยู่ในกินน่ะบาวบิ๊กไปได้ตลอด
<laughs> <laughs> มีของกินอยู่ได้บ่าวบิ๊กไปอยู่หันแล้วนะ ขีบลุยๆ
คลิปได้ลุยๆนี่บอกบอบิ๊กได้บอบิ๊กไปได้
ตึงหน้าห้าอยู่ก็
เดี๋ยวเราก็จะได้ลงไปกินข้าวอยู่หมองเราสิไปหาปลาพุ่นแหละเนาะตอนนี้เราก็มาฮอดหนองแล้วเนาะ ลงมือ ล่าปลากันเลย บ่าวบิ๊กกับบ่าวโอมก็ลงไปแล้วเนาะ
ถือ
โอ้
เขาบอกมันบ่อยากไว้ปลาเขาเลยครับ
ทางนั้นก็ อ่ะ เพื่อท่านผู้ชมเนาะลุยไปเลย ย่านก็สิอด
มา อยากอยู่
มันจับก็สิให้บ่าวบิ๊กเอาออกให้ปีงกะ
แม่ถือป้อ
ถ้าใส่ส่งขายาวอยู่น่าสิ
ย่อบังด้วย
<laughs> สียังย่านเนี่ยเนาะ คนย่านปีง
ต้องถือก้อนอย่างเงี้ย มาเจาะมันว่า
ตอนนี้ปลาก็ถือแล้วเนาะแต่ยังถือบ่หลาย ปลาหลายอีหลีท่านผู้ชมไป บ่อนบ่อยๆบ่อยๆเลย ปลาโต
ก็บ่ได้ใหญ่ไปได้แล้วอัน
โอ้มัน บอกเลยบอกแม่เลย
ตอนนี้มังนาวแตกแล้วเนาะขิดย่านปิงถูก
บุยบุกใหญ่
เจ้าขึ้นไปนั่ง
บ่ลุยไปเลยลุยไปเลยขีบลุยมื้อนี้ขีบลุย ย่านก็สิอด
พอโยกมั้ย
ป้ายังนี่นะ
เรียบร้อยแล้ว
ป้ายังนี่นะ
ก็เดินปลาเข่ง
มองเขาก็ขาดเนาะ ขาดเป็นหูล้มหดหัว
มันประกอบมาอยู่มันยังขาดสุดอยู่นะ
เขาก็ได้กลางมองปลาเมียนแล้วเขาก็จะไปตึกแฮต่อเนาะ โอ้หนทางนะ บุกป่าฝ่าดง ลงมือละเลยเนาะ ลงมือละเองเลย
ตอนนี้เราก็สิตึกแฮเนาะ
ล่มเลย
ลมบ่ ปลาโถปลา
นี่ปลาน่ะ ช็อตนั้นมันก็บ่ตี
ปลาลายอยู่พี่น้องเอ้ย
โอเค มองมาทีใช่ยังได้บ้านที่สุด
ห้าวเอาบ่ ลองห้าวมึงก็เนาะ บ่ห้าวห้าวห้าวบ่ได้เขาก็สิงมเอา
ล่มแล้วเขาขอนอยู่ ก็จะหาว่ามันขึ้นว่า ให้มันขาด มันจะได้เลย
รอรุ่นพี่น้องรอรุ่น
ปีนว่า
ทิ้งก็บ่ย่าน ย่านก็ว่าบ่ย่านแล้วนะ
ลูกหน่อยก็ได้ มีบ่ ข้อมีสำนักบ่ได้กินดอกขนาดงบยังบ่พอ นะ
โอ้ยระดับเซียนตึก มันมางมอย่างเบอร์เรือโอ้ปลาเข็ง
เพลงกระเดิดแล้วจะ
ปลาโถ
เต็มแฮ
เฮ้ยเจ้ากระทบกระเที่ยวนะ เจ้าชนะนั่นที่
ออกเลยตัวหนึ่ง แหขาดเนาะ
ให้มันขาดตัวห้าให้ดีนะ
ปลาตัวใหญ่
ปลาขาวมันนี่แล้วมันหนามันขอน ที่ฮะว่า
ปลาตัวปลา
ตึกปลาเดียวขนาดห้าวนี่ท่านผู้ชม เออปลาเค็งปลา
ห่างแล้วพอตึกมันก็เป็นเนี่ย
ขี้ตึกเลยพี่น้องขี้ตึกอีกแล้ว บาทสองสิได้ใส่ตัวได้เนาะ โอ้ได้อยู่พี่น้องเอ้ยได้อยู่
ได้อยู่บ่ หยอกร้ายมันแห่ขาด มันหลอดมันนั่นเลย มันคือกันเลยมันมีอะไรกินเที่ยงเลย มันจะกินข้าว
ของกินเที่ยงเฮา ตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงไปแล้วแหละหิวข้าวเริ่มหิวข้าวแล้วเนาะเฮาต้องพาตึกไปเฮ็ดกิน เหยียบปลา เหยียบปลาเข่ง
ปลาเข่ง หลายได้ปลาเข่ง เอามาโลดปลาอย่างไร มันเอือบัด มันหิวนะ มันบัดแล้วเดินน้องใหญ่อ่ะ ก็เดินก็ตัดหัว นะ เดินเอาโลด มัน ปลา เมื่อบานห้ามไว้
ตอนนี้กำลังที่เดินทาง ไปกินข้าวอยู่แคมป์น้ำสางเนาะพี่น้อง
มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะหม่องเฮาสิเฮ็ดกิน กินข้าว
ดังฟืนดังไฟ
หลังจากที่เฮาตึกแหมาแล้ว เราจะมาเฮ็ดกินอยู่บ่อนนี้เนาะเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งน้ำสาง ใสอีหลีเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใสจนเห็นโตปลาพู้นแหล้ว เฮ้อ
งามดี
ปลาโธ่ ปลาได้น่ะ
ปลาเขาปลาเข่ง
กล้องเฮามันบ่ดีไงสิบ่เห็นเนาะ ใสงามบ่ดี
แม่ ฮะ อยู่ว่าซักอย่าตีนะ
น้อง สางก็นี่
ตัวมันบ่ยะตัวมันมีน้ำ นี่เอาน้ำไว้พอดีผ้าบ่เว้นบ่ได้เด้มัน เราอุ้ยได้เพื่อสติเอา เขาพอกล่างกันเด้
หลังจากที่เขาตึกมาแล้วเขาก็จะมาให้กินแล้วนะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็บ่ายโมง ปลาเขาไปบ่ายโมงแล้วเนาะหิวข้าวแล้วเริ่มหิวข้าวแล้วว่าวก็เริ่มคอยแล้ว ตอนนี้สมาชิกเขาก็เริ่มเงียบ พากันหิวข้าวเบิดทุกคน
บ่ได้เงียบแล้วเนาะบ่ได้เว้าครบของ
หิวข้าวหิวข้าว
มันไม่อันนั้น ไม่อันนั้นบ่ได้ที่บิ๊ก
เด้อ
ไม่ที่
มามาพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อปลากับท่านละปิ้งเนาะกำลังสิได้ปิ้งปลา กินข้าวเที่ยงก็ปิ้งปลาแหละหักบ่เที่ยงอะไรแหละบ่ายแล้ว ข้าวบ่ายสองเลย ยังไม่ได้กินข้าวเลยเนาะ
หาได้เลย
อันนี้ยังว่ามันบ่อยากมันปานใด
กินข้าวปลาได้มื้อนี้คือพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินข้าวกับปิ้งปลา
บ่ได้กินเลย
ปลาก็อยากเหลืองๆหน่อยหนึ่งเนาะ
ปลาข่อปลาเค็ง
กำลังปิ้งปลา
ปลาเค็งครับ
แค่บ่เหลือ
แล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
กินข้าวป่าเลย
ใคร
แล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้บ่าวแม็กสิบ่ไหวแล้วสั่งไข่แล้ว กินข้าวนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุทุกคนเมื่อสมองสุบอน กินข้าวปลานี่มันกินแบบทหารเลย
ใครอมปิงนะ
นั่งไปเลยเนาะอิหยังกันบ่สนเนาะเฮาตอนนี้หิวแล้วบ่ไหว เข้าบ่าย2 โมงแล้วเพิ่มหาก็จะได้กินข้าวเที่ยง
สนได้เด้อ
มาเด้อทางนั้นเด้อ มาบาบี้เข้ามา ปวดเกิดใส่รถได้ทาง ปวดเกิดคือกันแล้ว
แล้วพักใบละผูก กิน เอาแกะครับ อันนะ
ไม่กระโดดได้ไหม น้ำมันอยู่
กินไหม
ไม่กระโดน
น้ำขาวลูก อ่ะ ยกไปภูเขาใช้ใบตองมันเป็นอะไรเฮ้ย อ่ะใบตอง ปิดมันไม่ใช่ปิดอ่ะ แต่ก็ตีไปจกมันครับ ทั้งน้อง
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
กินข้าวกันนะพี่น้องเลย
กินข้าวกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บวนทนบ่ได้แล้ว
ไปกินข้าวป่า
กินข้าวป่ากินแบบทหารและสิเพียบพร้อมอันสิเรียบร้อยก็บ่ได้
กินกับปิ้งปลา ตึกแหบางที
นี่จะทางลูก
โอ้ยอิสระ
พระเจ้าบ่มาดอก อยู่ป่าอยู่เขากันนะ ป่ากับเปิดเขาเที่ยวเนาะทางบ่ดี
ครับ
ไปอีกหน่อย
ไปยัง
ผักตีนหุก เก็บมาเลยเมื่อกี้ก็จำปลาไปเลย
กระโดนนะจับปลา
พักมันกับขาดแล้วกลิ่นมันดี มันกินยังไงกับเป็นตะพีอะไรนะแม็ก
กินข้าวป่ามันแซ่บเลยนะ
อืม
โอ้ย มันพอกินอยู่เคยอยู่เฮือนแล้ว
อืม
มันงอดได้กินเขาวอยู่เฮือนบ่ได้แซ่บเด้
ปลาใครกูทำ
กินข้าวปลาบ่แซ่บมันได้จักโมง บ่าย 2 โมง
บ่เกี่ยวฮะ มึง
บ่
เรื่องมึงออกจากเพื่อนคือกูไปตลอดเลยเว้ย
อยู่ป่า
มันต่างกัน
แซ่บ
มันคิดบกอบเปล่าเครือเขาอยู่ในเสียง มึงว่ากินยังแซ่บเนาะ ช่วงดากิซี่เนาะลืมเขา ลืมนะลืมนะกิน
ลืมแจ่วลืมจุ
ตัดออกเลย
เชิงของ
เป็นหยัง บ่เอานะสิเป็นหยัง
ไม่แห้งหน่อยสะหามบอกบอก เอาปลาเค็ง เค็งตัวใหญ่เนาะ
ลืมให้เจ้าที่เจ้าทางกินน้ำซะเนาะ
เรียกแม่งมา
ตอนนี้บ่ไหวหิวแฮง
ใส่กรอกใส่กับ เป็นจะบ่ให้ได้บ่เนาะลืม
จะถือทางกินยำไทยความเจอ
กินปลาเค็งมามันบ่กินปลาเค็งหลายปีแล้ว
บ้านทำบ่หลาย แต่พี่เขาบอกว่าในป่า
มันเขาบ่เอาปลาหน่อย
เขาว่าในปลาคอ
ปลาขอ
บ้านเฮาจนบ่มีบ่อนเนาะ
บ้านเฮาเริ่มอึดแล้วอย่างไง เขาหาคาอะไร
มันบ่บ่อนได้ ดูดลงไป ละลายอ่ะ
ก็ลายเนาะ
กู เจ้าขึ้นไปลงนะกลางเวท
มันก็หากินแบบธรรมชาตินะ
กูว่าเอา กูเอาปลากัน มันแห้งนะเขาเอาอยู่
แค่นี้บ่คือบ้านเฮาเนาะ บ้านสะพอบ่คือบ้านเฮาบ้านเฮา หาพอกินแล้วเขาเจ้ายังหาไปขายต่อแต่นี่เขาหาพอกินแล้วเขาก็หย่าเนาะ ปลาให้มันออกแม่ไผลูก
ไม่ว่ามันกับบุอึด มันหาไกลหมองเฮาหากิน คือหาตกมันนอนซะก่อน
เราเคยไปมันก็บอกไร ก็ลงมาแต่บิดนะ
แซ่บบ่
โอ้มันยังออก
กินแบบว่าเลยเนาะ
กินข้าวป่า
มือไหนมากินไหม
แซ่บพี่น้อง แซ่บได้กินกับปลาบ่
อะไรจังวะเสียเดียว
หากี่ซี่นะฮะน้ำหนักขึ้นได้ฮะ หากี่ซี่อ่ะ
มาเทีเดียวบ่แม่แม่ มาเทีเดียวบ่
มา
ลูก
ปานขั้นครับ
เวลาเขาเบิด
ช้าๆ มันก็ ถ้ามันมึงนะมึง มันขึ้นน้องอีมื่นเช้าจะขึ้น พระเนี่ย พระใหญ่มึงไปอยู่ใช้
อยู่ไสนะ
น้ำมองน้องกลางมอง เอาละปกติ ปะเข่ง
จะเอาดูดมาดูดแต่เขา เนาะ ดูไปแล้วก็จับดูดจนวาง ในลายนะเขาจะดูด
เขาบ่หายบ่น้องร่วมบ่รวนได้
น้องพระเจ้า
เขามองแล้วปัน แต่แค่ไรมันมา
บ่ได้เขาบ่หายบ่
จำหากินเขาบ่หาย จำเฮาหากินบ่หายนะ
แต่ว่าอันว่า ดูแล้วบ่หาย
น้องตัวผลนะคนเนาะ หากินลายเนาะ
อืม
น้องทาง ทางมึงแหลนรถกล้าทางและเลี้ยงเนี่ย
เป็นอะไรก็บ่หายบ่
ปลาลายอยู่จ้ะ
ยังลายอยู่ปลามน้ำยังลายเนาะเฮ้ย
ได้เลยโอม อิ่มไหมครับ
ท้องน้อยนะ
กิน บ่อิ่มเมื่อบ่ได้กินมัน ปลากระเดิน
จ่อยกินลายเนาะมึงเนี่ย
บำรุงเข้าใจบ่ ให้มันอ้วนแน่
บอกกูมาพอกูอยากกินเนี่ยบ่ มันจ่อยเนาะ
กิน
มันถึงออกจากเฮือนนั่นแหละ กูชวนไปทะเลเฮ้อเฮ้อ
จนไปสมองเรือ
ปลาคือมัน
ชวนไป
ใครกิน
เอาหมูกระโดดกูบ่ไปเนาะ
ปลากระเดิดนะเนี่ยมีน้ำบ่ต้องห่วง
มันเนี่ยปลากระเดิดนั่น ปลาเค็งยังบ่ยำมัน
ตัวปลาขาวเฮาเอาเมื่อนั้น ปลา ปลากระเดิดที่กินปลาขาวเอาเมื่ออันนั้นหมอมันนะ
กินไม่แกะมันนะ
บ่มาแกะ กูมึงมาแกะ
จะบอกอมอยากเอาเบิดว่ายังเออกิน
ไม่ต้องผู้ใดต้องส่งผู้จกเอามา
แพง
ในคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องบ่าวโจโจ้เด้อพี่น้องเบิดสุขุเบิดสุคน
ทุกหมองทุกบอน
เบิดสมองเบิดทุกบอน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายพบกันคลิปหน้า